หลังจากลงจากภูลังกาลงมาครับผมใช้เวลาเดินทางประมาณ ยี่สิบ นาที โดยระยะทางประมาณ ยี่สิบ กิโลเมตรจากปากทางขึ้นภูลังกาครับ เราก็มาเจอกับร้านกาแฟและร้านอาหารแห่งหนึ่งที่มีชื่อว่ารูทหนึ่งหนึ่งสี่แปดครับผมหนึ่งหนึ่งสี่แปด ก็เป็นชื่อของถนนเส้นนี้นั่นแหละครับ ก็เป็นเลขที่ถนน หนึ่งหนึ่งสี่แปด ที่จะพาเราไปยังจังหวัดน่านครับผมเราก็ได้พบกับสิ่งมหัศจรรย์และสวยงามมากนั่นก็คือผาช้างน้อยแห่งนี้ที่มองเห็นอยู่นั่นแหละครับ เป็นแท่งหินขึ้นมาอยู่ตรงกลางทุ่งนาครับผม ซึ่งเจ้าผาช้างน้อยตรงนี้แหละพรุ่งนี้เราจะได้มองเห็นทิวทัศน์ที่สวยงามมากๆเลยครับผมคุณผู้ชมหากว่าไม่อยากดูผมอธิบายเรื่องห้องเรื่องสถานที่ต่างๆนะ ข้ามไปดูตอนท้ายได้เลยครับผมเราทำเป็นวิดีโอแบบ timelapse ให้คุณผู้ชมดูครับให้เสมือนว่าคุณผู้ชมเนี่ยมองอยู่ที่เดียวกันกับผมอยู่ตรงผาช้างน้อยตรงนี้เลยครับผมเรายังอยู่ในจังหวัดพะเยาอยู่นะครับผมหลังจากเราดูตรงนี้เสร็จแล้วพรุ่งนี้เราถึงจะเข้าไปที่จังหวัดน่านกันครับ
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับผมเท็ดดี้และรายการ Teddy on Tour ครับตอนนี้เราก็ลงมาจากภูลังกาเรียบร้อยแล้ว หลังจากที่ขึ้นไปแล้วก็ไม่ได้เที่ยวครับไม่ได้ชมอะไรเลย เพราะว่าเขาปิดอุทยานอยู่ครับ ตอนนี้เราก็ลงมาครับจะเดินทางไปน่านแต่ระหว่างเนี่ยระหว่างทางที่เดินทางไปน่านเนี่ยเราก็เจอกับสถานที่พักแห่งหนึ่งที่สวยมากๆครับชื่อว่าภูลังกาเลอบาโคนี่ครับผมแล้วก็ราคานี้โอเคเลยนะราคาที่พักนะครับก็รู้สึกว่าห้องที่เราพักนี่จะอยู่ประมาณที่ สองพันห้าร้อย บาทครับเดี๋ยวผมจะพาคุณผู้ชมเข้าไปดูในห้องว่าเฮ้ยมันขนาดไหนห้อง สองพันห้าร้อย นะครับผมมีอะไรบ้างสวยงามแค่ไหนตอนนี้เรามาดูบรรยากาศรอบๆนี้กันก่อนครับ เราลงมาจากภูลังกาด้านนู้นครับเพื่อเดินทางไปน่านครับก็มาแวะที่นี่ฮะมีที่พักหลากหลายมากเลยครับส่วนใหญ่ก็จะขึ้นต้นด้วยคำว่าภูลังกากันทั้งนั้นแต่มาที่นี่เราเจอ ที่พักที่ชื่อว่าภูลังกาเลอมาโคนี่ครับผมเลอบาโคนี่เออนั่นเบอร์โทรอะไรอยู่ตรงนี้เรียบร้อยนะคุณผู้ชมสนใจติดต่อกันเอาเองเลยนะครับเราจะขึ้นมาดูในส่วนนี้ว่าเขามีอะไรบ้างครับเท่าที่มองเห็นตรงนี้นะก็จะมีในส่วนเหมือนจะเป็นคาเฟ่ครับแล้วตรงนี้ก็เป็นเอ่ออะไรไม่รู้เอาเป็นว่าเราถือโอกาสเดินเข้าไปดูเลยแล้วกันนะครับว่าตรงนี้เป็นอะไรเนาะตรงนี้เป็นอะไรเนาะป้าเข้ามาอ๋อเป็นส่วนของจุดรับประทานอาหารครับคุณผู้ชมครับผมรับประทานอาหารกันที่นี่ฮะซึ่งอาหารที่เขามีให้เราครับผมในช่วงของตอนเย็นเนี่ยก็จะเป็นอาหารจานเดียวเช่นผัดกะเพราพวกนี้ครับแต่หากว่าเป็นตอนเช้าเนี่ยก็จะเป็นพวก American breakfast ต่างๆครับและนี่ฮะนี่คือวิวฮะวิวที่มองเห็นอยู่ตอนนี้ตอนเย็นๆครับตอนนี้เป็นเวลาประมาณห้าโมงเย็นครับคุณผู้ชมครับ <laughs> นี่คือวิวที่เห็นอาจจะดูไม่ได้สวยเท่าไหร่เนื่องจากว่าไม่มีเมฆมีหมอกต่างๆอย่างที่ผมมักจะพาคุณผู้ชมไปดูที่เชียงรายครับแต่ว่าฮะคืนนี้เราพักที่นี่ครับเราจะให้คุณผู้ชมได้ดูบรรยากาศยามค่ำคืนรวมถึงไอหมอกในตอนเช้าด้วยครับ และทีนี้ครับเราจะพาไปดูอีกส่วนหนึ่งที่เข้าใจว่าน่าจะเป็นในส่วนของคาเฟ่หรือร้านกาแฟตรงนี้ครับมาแอบเข้าไปดูหน่อยสิดูน่ารักมากเลยครับสำหรับตรงนี้ลองเข้าไปดูหน่อยโอ้ใช่จริงๆด้วยครับคุณผู้ชมครับเป็นร้านกาแฟครับผมนี่ได้รับวัคซีนแล้วเปิดด้วยนะครับเข้ามาดูว้าว ก็มีกาแฟครับแต่ไม่มีใครอยู่มีอะโวคาโดปั่นเก้าสิบบาทขนมปังปิ้งสามสิบบาทครับผมแล้วก็มีของกินฮะมีชามีมาม่ามีผลไม้อบแห้งห้าสิบห้าบาทครับผมนี่มาม่ามา มาดูวิว ด้านนอกกันดีกว่าครับผมนี่ฮะว้าวที่นั่งครับผมก็สะดวกสบายมากเลยแม้ว่าช่วงนี้จะเป็นหน้าโลครับแต่ว่าผมว่าบรรยากาศก็สวยนะโดยเฉพาะเวลาที่มีฝนตกสักพักหนึ่งนะครับมาที่นี่ฮะมาดูแบบไอหมอกไอต่างๆครับผมขึ้นมาสวยนะนี่ตอนเช้านี่ผมต้องตื่นเช้าๆเลยนะครับมาดูว่ามันมีอะไรที่นี่บ้างครับคุณผู้ชมครับผมห้องพักราคา สองพันห้าร้อย เดี๋ยวเราไปดูกันนะตอนนี้เดี๋ยวลองดูตรงนี้ก่อนฮะเดี๋ยวผมจะซูมเข้าไปใกล้ๆคุณผู้ชมได้ดูเขาหินนี่ก่อนนะเขาเรียกเขาหินช้างน้อยหรืออะไรสักอย่างนะถ้าผมพูดผิดนะคุณผู้ชมที่ดูอยู่ทักมาได้เลยนะครับผมว่าเนี่ยเขาไม่ได้เรียกเขาช้างน้อยอะไรหรอกมันเป็นเขาหินอะไรก็ไม่รู้ฮะคุณผู้ชมลองดูครับผมว่าสวยมากนะธรรมชาติสร้างสรรค์สิ่งนี้มาได้แบบสวยงามอลังการมากเลยเราอยากจะเห็นตอนที่ มีไอเมฆไอหมอกที่นี่มากๆเลยครับเราต้องรอดูกันอีกทีครับ แล้วตอนนี้ครับเราก็มาเจอกับน้องเมย์ครับผมเดี๋ยวน้องเมย์จะพาไปดูห้อง
สวัสดีค่ะ
วี ไอ พี ครับห้อง วี ไอ พี ราคาเท่าไหร่เอ่ย
ห้อง วี ไอ พี ราคาอยู่ที่ สองพัน แล้วก็ สองพันห้าร้อย ค่ะ
อืมโอเค น้องเมย์อธิบายไปเลยนะครับว่าอะไรยังไงครับ
ค่ะ เดี๋ยวพาไปดูห้อง วี ไอ พี ก่อนนะคะ
โอเค ห้องที่นี่มีกี่แบบนะ
ขอที่นี่จะมีทั้งหมดอยู่ สิบสอง ห้อง แต่ละห้องจะแตกต่างกันตรงวิวค่ะ
อืม ส่วนใหญ่จะเป็นเรื่องของวิวใช่ไหม
ใช่ค่ะอันนี้จะเป็นห้อง
โอเค
วี ไอ พี นะคะ จะดูเป็น private ค่ะ
อ๋อ
เฟอร์นิเจอร์อะไรจะแตกต่างกัน
แต่น้องน้องเมย์พาเข้าไปดูข้างในเลยครับ
ค่ะ
โอ้โห วี ไอ พี จริงๆแตกต่างจากห้องเรามากเลย
ใช่ค่ะ อันนี้จะเป็นห้อง วี ไอ พี แล้วก็จะมีระเบียงส่วนตัวค่ะ
อืม อื
มองออกไปเห็นวิวข้างนอก
ม
หนึ่งร้อยแปดสิบ องศาเลยค่ะ
ร้อยแปดสิบองศาเขาไม่ได้ยินเราหรอกเพราะว่าไมค์อยู่ที่น้อง น้องเมย์ช่วยอธิบายเรื่อยๆเลยได้ไหมครับ ห้องเป็นแบบไหนไงพาไปดูห้องน้องห้องน้ำหน่อย
อันนี้เดี๋ยวพาไปดูห้องน้ำนะคะ
โอเคตู้เสื้อผ้าตู้เย็นมีอะไรบ้าง
อันนี้จะเป็นโซนของห้องน้ำค่ะ
โอเคว้าวฮารุฮารามากเลยโอ้โหโอเค
ค่ะ ห้องพักที่นี่จะ เอ่อ จะเป็นสไตล์แบบ loft นะคะเดี๋ยวเชิญพาไปดูอีกห้องหนึ่งค่ะ
อือฮึ โอเค เปิดทุกวันนะเนาะ
ใช่ค่ะ เปิดทุกวันค่ะ สามารถเข้าไปดูได้ในเพจภูลังกาเลอบาโคนี่ หรือว่าโทรมาส่วนตัวก็ได้ค่ะ
อืม อืมเบอร์โทรครับ
เบอร์โทร ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด แปด สาม เก้า แปด สาม แปด ค่ะ
อืม
แล้วก็เดี๋ยวจะพาไปดูห้อง Family ห้องใหญ่นะคะ
ไมโครอยู่ในห้องเลย
อันนี้จะเป็นห้อง Family ค่ะ ราคาช่วงหน้าไฮจะอยู่ที่ ห้าพัน บาทค่ะ
อืม
จะพักได้สี่ สี่ท่าน
ว้าวห้องสวยมากเลย
อันนี้จะเป็นห้องใหญ่ค่ะ
โอ้โห วิวนี่สุดยอดเลยนะทุกๆห้องโอ้โหห้องนี้เท่าไหร่นะ
ห้องนี้ ห้าพัน ค่ะ
ห้องนี้ห้าพันพักได้กี่คน
พักได้สี่ค่ะ ถ้าเกิดว่ามานอกเหนือจากนั้นก็คือบวกเพิ่มไปอีกท่านละสามร้อยรวมอาหารเช้าค่ะ
อืม
เราก็จะทำเป็นเสริมที่นอนเป็นโซฟาเบดให้ค่ะ
อ๋อ
ก็ชมวิวได้
อ๋อ
หนึ่งร้อยแปดสิบ องศาเหมือนกันค่ะ
ว้าวตรงนี้ก็จะเป็นแบบโต๊ะนั่งเอ่อคุยกันได้นั่งจิบเบียร์กันได้นั่งประชุมกันได้เลยเนาะได้วิวสวยมากเลยหรือใครชอบแบบ outdoor ก็ไปนั่งข้างนอกได้เนาะ
ค่ะ
นู่นเลยโอ้ยต้องบอกว่าที่เนี่ยนะวิวนี่กินขาดจริงๆเลยสำหรับทุกๆคนอือหือมีอะไรแนะนำเพิ่มเติมอีกไหมครับ
ช่วงนี้ห้องพักของเรามีลดราคานะคะ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยค่ะสามารถโทรมาสอบถามได้ค่ะ
อืม โอเคครับ
เราเปิดทุกวันเลยค่ะ
โอเคครับแอบดูห้องน้ำนิดนึงป๊าบโอเคก็ดีนะครับมีถังน้ำเตรียมสำรองไว้ด้วยเผื่อน้ำไม่ไหลนะครับ
ห้องพักของเราจะเป็นเอ่อแก๊สค่ะ เพราะว่าไฟฟ้าชอบดับอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จะแบบมีเป็นแก๊สให้
อ๋อ อ๋อ
ก็จะได้อาบน้ำอุ่น
อ๋อโอเคครับผมเอาสุดท้ายน้องเมย์เชิญชวนคุณผู้ชมมาเที่ยวที่นี่หน่อยครับมาพักที่นี่หน่อย
ค่ะ ถ้าเกิดลูกค้าอยากจะมาเที่ยวที่ภูลังกานะคะ หรือว่าผาช้างน้อยก็คืออย่าลืมแวะเข้ามาพักมาที่ภูลังกาเรือบาโคนี่นะคะ
โอเคอยากอ่าอยากให้เล่าเรื่องของผาช้างน้อยให้ฟังหน่อยว่าทำไมถึงชื่อผาช้างน้อยแล้วอะไรยังไงนะครับพาไปเล่าให้ฟังหน่อยได้ไหม
อืม ในในส่วนของผาช้างน้อยคือมันจะมีเรื่องเล่าอยู่สองสาม สองสามเรื่องนะคะ บางท่านเขาก็จะบอกว่าเออเป็นเป็นช้างน้อยนอนหมูบอยู่ ก็คือแล้วแต่ลูกค้าจะจินตนาการนะคะ
อืม
ถ้าเกิดว่าเข้าไปอยู่ใกล้ไปดูใกล้ๆก็จะเห็นค่ะ
ก็คือในส่วนของตัวใหญ่นั้นหรือตัวเล็กครับ
ตัวเล็กตัวนี้ค่ะ
ตัวเล็กตัวนี้ใช่ไหมฮะ
ก็จะเป็นไฮไลท์ตัวนี้เลยก็คือถ้าเกิดว่าตอนเช้าทะเลหมอกมันก็จะคุมตรงนี้ค่ะ
อืม
เขาถึงเรียกว่าผาช้างน้อย
อ๋อครับอ๋อผาช้างน้อย
และ และอีกเรื่องเล่าหนึ่งก็บอกว่าเมื่อสมัยก่อนมีช้างป่าเดินผ่านแถวๆนี้แล้วก็มาตายแถวๆนี้ก็เลยฝังไว้ตรงนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมโอเคคิดว่าพรุ่งนี้เราจะได้เห็นทะเลหมอกไหม
วันพรุ่งนี้แต่ช่วงนี้ก็ฝนตกทุกวันนะคะอากาศมันชื้น
อืม
แต่ว่าต้องดูด้วยว่าเพราะว่าพายุมันเข้าเลยถ้าเกิดว่าฝนมันตกอาจจะไม่มีหมอก
อืม อืม
แต่ก็
อืม
จะได้บรรยากาศที่แบบเขียวชอุ่มอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
โอเคครับผมขอบคุณมากครับ
ต้องมาลุ้นกันอีกทีหนึ่ง
เนาะลุ้นกันอีกทีหนึ่งไม่เป็นไรโอเคขอบคุณครับน้องเมย์ครับ
<laughs> ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ที่พักที่เรามาพักที่นี่ครั้งนี้ครับผมได้ห้องพักหมายเลข สองศูนย์สาม ครับผมราคา สองพันห้าร้อย บาทครับคุณผู้ชมฮะผนังเป็นแบบลอฟครับมีโอ้ยสวยมากเลยครับคุณผู้ชมครับเดี๋ยวเรามาดูภายในกันก่อนก่อนที่จะไปดูวิวด้านนอกครับนี่ก็เป็นห้องน้ำครับผมเป็น เครื่องทำน้ำอุ่นแบบใช้แก๊สครับก็น่าจะเหมาะสำหรับที่ที่มีอากาศหนาวมากๆในการใช้แก๊สครับผมเข้ามามีทีวีจ้าจอแบนติดผนังเรียบร้อยครับมีแอร์ครับมีที่นอนสำหรับสองคนครับมีโซฟายาวๆไว้นั่งเล่นกันได้ตู้เสื้อผ้าครับผมตู้เสื้อผ้าอุ้ยเล็กๆแบบอาเลื่อนนะฮะสวยอยู่ใช้ได้เลยครับผมมานี่อืม อ่าโต๊ะเครื่องแป้งครับผมเป็นแนวแบบออกโบราณโบราณครับมีไดร์เป่าผมด้วยน่าจะไม่เหมาะสำหรับผมเท่าไหร่นะครับไม่ได้ทำมาเพื่อผมแน่นอนมีไดร์เป่าผมมีที่นั่งแบบนี้โอ้โหมีน้ำดื่มครับผมแก้วทิชชู่ให้เรียบร้อยมีรีโมทสองตัวอ๋ออันนึงเป็นเคเบิลอันนึงเป็นสำหรับทีวีครับทีนี้เรามาดูในส่วนวิวด้านนอกกันครับคุณผู้ชมฮะต้องบอกไว้เลยว่านี่มันสวยมากเลยนะเราเลื่อนมาเนี่ยบานประตูใหญ่ๆเลยเนี่ย เลื่อนมาปุ๊บเราจะเจอกับที่นั่งสองที่ที่อยู่ด้านนอกนี่ครับตอนเช้าเนี่ยผมเข้าใจว่าเดี๋ยวตอนเราตื่นเช้าแน่นอนจากปกติที่เราไม่ตื่นเช้าครับเราก็จะมานั่งตรงนี้นั่นแหละเพื่อที่จะจิบกาแฟและจิบเครื่องดื่มอะไรและชมวิวด้านนอกครับคุณผู้ชมครับผมเข้าใจว่านะเดี๋ยวถ้าหากว่าคืนนี้นะมีฝนตกนะพรุ่งนี้เนี่ยเป็นไปได้เลยว่าบริเวณนี้อาจจะเป็นหมอกให้เราได้ชมกันครับคุณผู้ชมครับผมและตรงนี้ครับนี่ภูเขาหินตรงนี้ที่อยู่ตรงนี้เนี่ยเขาเรียกอะไรผมก็ลืมไปแล้วล่ะเดี๋ยวว่าตอนเช้าเดี๋ยวเราจะถ่ายให้ดูกันอีกครั้งนึงกันนะครับสำหรับที่นี่ช่วงนี้ครับราคา สองพันห้าร้อย แต่ถ้าหากว่าคุณผู้ชมครับผมมาติดต่อล่วงหน้าครับอาจจะได้ราคาดีที่พิเศษกว่านี้ก็ได้นะครับ อาจเป็นความโชคดีของเราด้วยครับผมที่เราตัดสินใจแวะชมสถานที่แห่งนี้ก่อนครับไม่งั้นก็คงจะไม่ได้เห็นวิวสวยๆแบบนี้แน่นอนแต่ว่านะครับผมคลิปต่อไปเนี่ยพรุ่งนี้เช้าเราเดินทางออกจากที่นี่ไปเนี่ยก็จะไปถึงจุดหมายหนึ่งที่เราตั้งใจจะไปนานแล้วนั่นก็คือถนนหมายเลขสามที่จังหวัดน่านครับวันนี้ไม่ได้เอาโดรนมาแต่ว่าจะหามุมสวยๆถ่ายให้คุณผู้ชมได้ดูจุดที่เขาบอกว่าสวยที่สุดของถนนหมายเลขสามให้ได้เลยครับ
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. Everything I do so instinctive and so passionate. Every word I move so descriptive like an adjective. I got a vendetta against people who patented being negative when you should be getting after it. I got facts over facts over tracks, this and that, spitting slow, spitting fast. I could roast, I could gas, think I'm okay at last, but I don't know if that can erase all the past and the pettiness,
และเช้านี้เรา
a reflection of the emptiness.
ก็ต้องกล่าวคำอำลากับ ภูลังกาแล้วครับรวมทั้ง
Hilarious, you think you're worth my time, you're delirious, mysterious, because you hide behind a fake exterior.
ผาช้าง น้อยตรงนี้ ด้วยสักวันหนึ่งเราหวังว่าจะได้กลับมาเที่ยวที่นี่อีกครั้งหนึ่งคุณผู้
Inferior, you know I'll always be a bit superior. Get off of me, this ain't no humble brag.
ชมตามผมไปเที่ยวที่ อื่นนะครับ วันนี้เราจะ
I want you to hear words, you can say them back.
ไปที่ ถนนหมายเลขสาม
I want you to feel free from the chains at last, and to believe in what you got, it was built to last, yeah.
จะ ไปอำเภอปัว ครับ แล้วก็ไป บ้าน อำเภอสันติสุขครับและอาจจะเลยไปที่อำเภอบ่อเกลือจังหวัดน่านด้วยครับ ไปเที่ยวกันครับ
Never got anyone's help.
และก่อนที่เราจะเดินทางออกจากภูลังกาเพื่อเดินทางไปที่ถนนหมายเลขสามครับ น้องรถเมย์ก็ใจดีชงกาแฟให้เราด้วยแก้วหนึ่งเดี๋ยวเข้าไปดูกันครับ นี่แหละครับจากร้านกาแฟที่เรามาเมื่อวานนี้เราพบกับน้องรถเมย์อีกวันหนึ่งที่เมื่อวานน้องพาเราไปดูห้องพักต่างๆนะครับวันนี้น้องก็ทำกาแฟให้เราด้วยครับน่ารักมากๆเลยครับอันนี้ก็คือกาแฟที่น้องรถเมย์ทำให้ครับส่วนตัวผมมาดื่มอเมริกาโน่ที่ไม่ใส่น้ำตาลครับผมเราก็จะมาอำลาอะไรน้องช้างน้อยเราอีกครั้งหนึ่งครับต้องเรียกว่าน้องไม่ได้สินะต้องเรียกว่าคุณปู่คุณย่าคุณทวดนู่นละมั้งเพราะว่าคงมีอายุเยอะกว่าผมมากเลยครับ แล้วเดี๋ยวเราอำลาภูลังกากันอีกครั้งหนึ่งที่ตรงนี้ครับ เดี๋ยวเราไปดูถนนหมายเลขสามกันดีกว่า